สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชมรมเยาวชนนักพัฒนาตำบลโคกกรวด
เครือข่ายเยาวชนนักรณรงค์งดเหล้าจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ผ่านมาเราปล่อยให้ธุรกิจแอลกอฮอล์ได้ใช้ช่องทางงานบุญงานประเพณีต่างๆ จนกระทั่งสะสมเป็นก้อนรวมแห่งปัญหาทางสังคม โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน
ซึ่งความคิดความเชื่อที่ผิดเหล่านี้ค่อยเติบโตขึ้น
วันนี้พวกเรามีตัวอย่างมานำเสนอ ซึ่งเป็นชีวิตจริงที่ได้รับผลกระทบจากการดื่มสุราในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงพยาบาลปากพลีนะครับ เพราะว่าคุณบัญชาสุประสงค์กำลังทำการรักษาตัวอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปห้องผู้ป่วยเพื่อทำการสัมภาษณ์กันนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยนะครับ สวัสดีครับพี่บอย
ครับ
พี่บอยนะครับ เมื่อก่อนเคยมีชีวิตที่ดีนะครับ มีครอบครัวที่ดี แต่ว่าตอนนี้พี่บอยได้รับผลกระทบจากการที่พี่บอยเนี่ยดื่มเหล้าอย่างหนักนะครับ ผมอยากจะให้พี่บอยนะครับเล่าประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมานะครับว่าชีวิตของพี่บอยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ช่วงนั้นตั้งแต่จบปวชมา ก็ดื่มมาตลอด แล้วเป็นทหารอยู่สองปี ปลดทหารมาก็ยิ่งหนักกว่าเก่า แล้วก็มาทราบตอนหลังว่าตัวเองเป็นโรคตับ แล้วก็มารู้อีกอย่างหนึ่งเป็นเบาหวาน ก็เลยต้องมานอนที่โรงพยาบาลบ่อยๆ
แล้วพี่บอยเริ่มอยู่เริ่มดื่มสุราตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบหก
สิบหก
ปวชปีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ดื่มเรื่อยมาเรื่อยมาทุกวัน เลิกโรงเรียนก็ดื่ม กลับบ้านบางทีก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวัน แล้วก็มาตอนจบปวชปีสาม มาทำงานกับ ผมเรียกเขาว่าพี่ติ๊บนะครับ งานก่อสร้าง ก็เขาเลี้ยงทุกวัน วันละอย่างน้อยก็วันละสองขวด แล้วก็มาต่อที่บ้านเขาอีกประมาณสองขวด ถึงจะเข้าบ้าน แล้วก็อาบน้ำ ตอนเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ก็ถอนไปอีกครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งขวด แล้วก่อนจะไปทำงาน
ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่ม
หนักขึ้นเรื่อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
การที่พี่บอยดื่มเหล้ามากๆนี่ทำให้คนในครอบครัว คิดยังไงคะ
ก็พ่อแม่ก็ ตอนนั้นพ่อยังอยู่ พ่อแม่ก็ไม่สบายใจ จน วันหนึ่งมาเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง รู้สึกว่าชอบเขาก็เลย ไอ้ให้แม่ไปคุยให้ ไป สู่ขอให้ อยู่กินกันมาประมาณปีครึ่ง แล้วเราก็ดื่มเหล้าเขาก็ไม่ได้ทำงาน เงินไม่พอใช้ ก็เลยแยกทางกัน พอจากเลิกไอ้แยกทางกันแล้ว ช่วงนั้น กินตลอด เพราะไอ้ บางคนก็ไอ้นี่ใน คำคนแก่เขาว่า ดื่มเพื่อลืมเธอ ก็เลยดื่มหนักเข้าไปใหญ่ในช่วงนั้นไม่ได้ทำงานด้วย
แล้วปัจจุบันนี้พี่บอย อยู่กับใครบ้างครับ มีพ่อแม่พี่น้อง กี่คนแล้วใครอะครับเป็นคนที่ดูแลพี่บอยตอนนี้
ตอนนี้อยู่บ้านก็มีอยู่สามคน มียาย มีแม่ แล้วก็มีพี่ คนที่ดูแลก็มีแม่ที่ดูแล พี่น้องก็มีอยู่สามคน พี่คนสุดท้อง มีพี่สาวสองคน การที่ดื่มพี่สาวก็ไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่เราดื่มไปแล้ว เอาคืนไม่ได้
การเข้าห้องน้ำการดูแลสุขภาพของตัวเองนี่ทำยังไงคะ
ก็ มีใช้ใช้ไม้
คนคอยช่วยเหรอ เออเหมือนไม้เท้า
ไม้ไม้เท้าไม้เท้าคนแก่ ก็ค้ำไปเข้าห้องน้ำ เข้าออกได้อยู่ แต่เวลาเดินไกลๆหน่อยต้องมีคนพยุง เพราะไม่งั้นกลัวล้ม
แล้วการดูแลสุขภาพของตัวเองตอนนี้ทำยังไงคะ
ก็ อยู่บ้านไม่ออกไปไหน ไม่ไปสุงสิงไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรกับใคร อยู่แต่บ้าน
แล้วตอนนี้พี่บอยรู้สึกยังไงคะที่ว่าแบบเราไม่สามารถที่จะทำอะไร ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วมีคนในครอบครัวเนี่ย ช่วยเราเสมออย่างเงี้ยเราคิดยังไงคะ
ก็คิด ว่าไอ้ มันเป็นภาระ ของแม่ของยาย เพราะขนาดกางมุ้งก็ต้องกางให้ เมื่อก่อนนี้ ปลูกผัก ทำอะไรได้หมด เดี๋ยวนี้ ต้องดูยายเขารดน้ำผัก เหนื่อยก็เหนื่อย เราช่วยอะไรไม่ได้ แต่คิดว่าถ้าร่างกายแข็งแรงขึ้นก็จะพอช่วยเขาไหว
พี่บอยเคยคิดที่จะเลิกเหล้าไหมครับ
ก็คิดนะครับ แล้วก็ไปบวชประมาณเจ็ดเดือน แล้วก็สึกออกมา และตอนนี้ใจก็คิดอยู่นะครับ ว่าจะเลิกอีกรอบหนึ่ง โดยที่การจะไปบวช แต่ครั้งนี้ไม่นับเดือน ไม่นับวัน ไม่นับปี อยู่ได้เท่าไหร่ก็จะอยู่ให้นานเท่านั้น
แล้วมีใครเป็นคนแนะนำหรือเปล่าคะ
ครั้ง ครั้งที่จะบวชนี่นะ พี่ใจมันตัดสินใจมันเอง
อืม
ก็
แล้วก่อนหน้านี้คือพี่บอยคิดที่จะเลิกเหล้าเองโดยการบวชเองไม่มีใครแนะนำเลยใช่ไหมครับ
ก็มีแม่มีพี่สาวแนะนำ
อ๋อคุณแม่
แต่ครั้งนี้คิดตัวเองคิดเองว่าจะบวชเพื่อเลิก แล้วต้องเลิกให้ได้
แล้วครั้งเนี้ยอะไรที่เป็นสาเหตุที่พี่บอยต้องงดดื่มคะ
ก็ด้วยร่างกายที่มันไม่รับ ไม่รับแล้วแอลกอฮอล์ใจเลยคิดว่าจะบวชเพื่อเลิก แล้วต้องเลิกให้ได้ แล้วมันจะทำให้แม่และยายและพี่สาวเขาสบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วงเรามาก เพราะเราอยู่กับผ้าเหลืองแล้ว ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ไปแตะอยู่แล้วแอลกอฮอล์
ถ้าให้นึกให้บอยนึกย้อนถึงวันแรกที่ดื่มเหล้าจนถึงปัจจุบันนี้ที่ไม่สามารถที่จะดื่มได้แล้วพี่บอยรู้สึกยังไงคะ
ก็นึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาตั้งหลายปี ถ้าย้อนกลับไปได้คงไม่ดื่มและขอเตือนวัยรุ่นไอ้คอแป๊กทั้งหลายนะครับ อย่าเอาพี่เป็นตัวอย่าง มันไม่ดี เพราะจะมาเสียดายทีหลัง น้องๆอาจจะเคยดูและไอ้ดูโฆษณาที่เขาเป็นโรคปอดอะ ที่เขาหายใจไม่ค่อยออก นั่นแหละ เพราะการที่เราจะดื่มเหล้าเนี่ย มันต้องมีตัวไอ้ตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งก็คือบุหรี่ต้องมาก่อน
แล้วพี่บอยครับอยากมีอะไรครับที่อยากจะบอกให้กับเด็กๆครับเนาะนักดื่มหน้าใหม่อะที่อยากจะมาดื่มเหล้าที่คิดจะลองดื่มเหล้า
ก็ถ้าไม่มีวันเกิด ไม่มีงานเทศกาลอะไรไม่ควรดื่ม เพราะมันอาจจะเป็นเหมือนพี่ วันเกิดก็เหมือนวันตาย จ่ายให้เป็น กินไปแล้วจะมาเสียดายตอนหลัง เพราะถ้าเสียดายตอนหลังมันก็ไร้ประโยชน์หมดแล้ว
ไม่ดื่มนี่บาปนะครับ
ไม่ดื่ม
ครับ
สมควรที่จะไม่ดื่ม แล้วดื่มหน้าใหม่ เพราะราคาก็แพง ไม่ใช่ว่าขวดละยี่สิบสามสิบนะครับ ขวดละสองร้อยขวดเป็นพันก็ยังดื่มกัน
ครับ
เสียดายเงิน เพราะเราต้องยังแบมือขอพ่อขอแม่อยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแม่ของคุณบัญชาสุขประสงค์นะครับที่โรงพยาบาลปากพลีนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอคุยกับคุณแม่หน่อยนะครับเรื่องกับเกี่ยวกับอาการของคุณบอยหรือว่าคุณบัญชานะครับครับสวัสดีครับ ขอให้คุณแม่แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อนางทองคงสุขประสงค์
ครับ
อยู่หมู่ที่สี่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลปากพลี แม่ ใจห่อเหี่ยวมาก ไม่รู้จะทำยังไงกับลูกคนนี้แล้ว
ครับแล้วเปรียบเทียบ แต่ก่อนกับปัจจุบันนี้คือแต่ก่อนเนี่ยพี่บอยเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เป็นแบบนี้
แล้วตอนที่พี่บอยเนี่ยไม่ได้ติดเหล้ามากขนาดนี้เนี่ยคุณแม่คาดหวังอะไรกับตัวพี่บอยบ้างครับ อยากให้พี่บอยเป็นมีหน้าที่การงานดี
ต้องการงานดีๆ มาก
ๆก็ คุณแม่ก็ก็ต้องดูแลพี่บอยต่อไปนะครับก็จนกว่า เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ขนาดไหนนะครับ แล้วคุณแม่นี่ดูแลตั้งแต่พี่บอยเป็นมาเนี่ยประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
สองสามปีมาแล้ว ช่วงนั้นมันเป็นไม่มาก แต่นะมามากช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วก็มาตลอดมาถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้
แล้วเริ่มรักษาเนี่ย อาการนี่หนักมาสักกี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนห้าเดือนสี่เดือนแล้วจ้ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าพี่บอยจะอยู่กับแม่ได้นานแค่ไหนครับ
คิดว่าคงจะไม่นาน เพราะหลายโรคเหลือเกิน
ก็ ผมก็ขอให้คุณแม่ก็อดทนต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับผมวันนี้นะครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณยายของพี่บอยที่บ้านของพี่บอยเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถามกับคุณยายเนี่ยว่าคุณยายเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ยาย ดูแลพี่บอยยังไงบ้างตั้งแต่เนี่ยพี่บอยเป็นล้มป่วยอยู่อย่างนี้ยายดูแลยังไงบ้าง
ก็ เอาข้าวเอาน้ำให้มันกินอะไรมันขี้มันเยี่ยวก็เก็บให้มัน
อืมแล้วตอนที่เขาป่วยเนี่ยยายคิดว่าเอ้ยตอนที่เขายังไม่ป่วยเนี่ยบอยเออยายคิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่คิด
อืม
ยายก็ไม่คิดว่าเมื่อแต่ก่อนมันทำกินหากินอยู่ ไปทำงานอยู่แต่ตอนมันกินเหล้ามากเลยทีนี้มันทำไม่ได้มันก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำแล้ว ทีนี้ก็เป็นโรคเป็นภัยไปอย่างเนี้ย ขึ้นโรงพยาบาลบ่อยขึ้นโรงพยาบาลบ่อยอย่างเงี้ย
แล้วยายรู้สึกยังไงที่มีหลานเป็นแบบนี้ครับ
ก็คิดมากเลย คิดมากกลัวมันตายมั่งบางทีก็ เกลียดมั่งตายก็ช่างมัน
<laughs>
ยายก็ว่าอย่างนี้แหละคิดคิดไปคิดมานะ เบื่อหน่ายแล้ว
อืม
ไม่รู้จะทำไง
แล้วยายช่วยดูแล อยู่ทุกวันทุกวันเหรอครับ
เตือนไปทุกวัน ไปมันก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยใจมัน แต่ว่ามันมันทิ้งไม่ได้เนาะลูก ยังไงมันก็ เมื่อเช้านี้ว่าไม่ไปกูไม่เอามึงไป มึงไม่ไม่มึงไม่ชอบดีมึงออกไปมึงหากินกูเจ็บใจมึงจังมึงกินเหล้าว่างี้ แล้วทีนี้มันร้องไห้ไง ร้องไห้ไม่อยากตายพาไปโรงพยาบาลหน่อยไม่อยากตายมันว่าอย่างเงี้ยมันร้องไห้ ทีนี้ก็อดไม่ได้ก็ เอาพี่สาว โทรเอาพี่สาวมาก็ไปตอนเช้า เขาไปทำอะไรให้ไม่รู้ไม่ได้ถามเขาทีนี้ก็เอากลับมา เอากลับมามันปวดท้องไม่หาย ก็โทรเอาผู้ใหญ่เนี่ยเอารถไป อย่างเงี้ยนะ
อ่ะ